ครับ งาน limited ครับ limited edition ครับ ส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ครับ นี่เลย Black Bass Full X-Cross Limited Edition ให้ชมความงามก่อนครับ ดูความงาม X-Cross ทั้งคันครับ เป็นงานจากค่าย Viva ครับ Black Bass Full X-Cross Limited Edition นะครับ เนี่ยเข้ามาหลากหลายสีเลยนะครับ เทาเขียว ออกฟ้าม่วงแล้วก็ เป็นตัวลาย น้ำเงินฟ้าดำ เป็นลายพรางเลยนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูตัว แม่งว่า เนี่ย X-Cross ลาย X-Cross สวยขนาดไหน ตัวนี้เป็นระยะ 6.7 นะครับ 6.7 มีทั้งท่อนเดียวแล้วก็2ท่อน เวท 86 ตัวจริงสวยครับ นี่นะครับ ตัวจริงสวยครับ มีทั้ง bait แล้วก็ spinning นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวของ spinning นี่ เนี่ย limited edition จริงๆครับ เป็นด้ามพุดเดิ้ลแต่ว่าลองดูตัว ท้ายตูดด้ามจับเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นงานหนังนะครับ งานหนังเคลือบ มันจะมีลายสีเทานะครับเนาะ มีสลัก Black Bass สวยครับ เก็บงานได้ดีมาก นี่เป็นหนังนะครับ ให้ดู นี่เป็นคัน spinning นะ มีสีเทา นะครับ2ท่อนมีท่อนเดียวมีครับ ระยะ 6.7 นี่ครับ โอ้ยังสวยเลย Black Bass Limited Edition ส่งท้ายปีกันเลยทีเดียว นี่ นะครับ นะครับไอ ตัวอย่างที่ผมเพิ่งมาดูนั่นเป็นคัน2ท่อนนะครับ ท่อนเดียวก็มีครับ นี่ตัว spinning อีกตัวที่เป็นสีออกเขียว นี่ครับ ไอตัวเนี้ยหนังเนี่ยมันเป็นลาย ไอเขียวเนี่ยเป็นลายงูเหลือม ใครที่ชอบงานแต่งนะครับ งานดีไซน์ที่ว่า ออกแนวสร้างสรรค์นะครับ ใจวัตถุดิบดี แตกต่างจากที่เคยมีนะครับ อันนี้จะเป็น แหวนแต่งพร้อมกับ มีหนัง มีงานหนังเข้ามา นะครับ สีเขียวนี่ก็สวยสวยอีกแบบเป็นลาย มันเป็นลายผมว่าเป็นลายงูเหลือมนะครับ หรือว่าเป็นลายชะโดก็ได้ครับ นี่ตัวนี้เป็นคันเบสครับ สวยครับสวยจริงๆ ไอ้นี่เนี่ยลายไอ้เคนะครับเนี่ย เป็นลายหนังไอ้เคเลย แบ็กบาร์ ขายวีวา อันนี้ limited เลยครับ limited edition ได้มาบันนักนะครับ ได้มาไม่เยอะ ไอตีเน้นงานสีสันแตกต่างนะครับ ต้องรีบกันหน่อย นะครับต้องรีบ เพราะจะได้เลือกสีที่เขาต้องการ สวยครับ แล้วมันก็เท่จริงๆเพราะว่าประดับด้วยหนังนี่ เนี่ยลายน้ำเงินฟ้า ดำ นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดว่าคันเบสคันสปินนิ่งท่อนเดียว2ท่อนจะได้เนี่ยมันมีสีอย่างพ่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ใน รายละเอียด ของคำอธิบายนะครับ นะครับงาน limited เวท86ครับ งานช่อนมหาชนของเรา ท่อนเดียวเบสก็จะมีตัวสีเทาครับตัวนี้เลย เป็นงานเบส โอ้ สวยสวยมากๆเลย โอเคครับWiangSongFishing ครับ ของเข้ามาแล้วนะครับป้าบอกสิ้นปีมีรถมีแถมเข้ามาที่ร้านได้เลย WiangSongFishing ครับWiangSongFishing